ค่ะ โอ้นู่นค่ะ ดอกมันสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะ อันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะ
ต้องแย่งกันลูกวันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นู่นค่ะ วันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะ พอดีน้องก็หิวแล้วสายนะคะ หนูจะให้อาหารค่ะค่ะ โอ้นู่นค่ะ ดอกมันสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะ อันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะนะคะคำแปงก็จะไปให้อาหารปลาค่ะ วันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเช่นเดิมนะคะ นี่ก็ล้างรถเนาะ เราก็จะจัดสวนต้นไม้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
วันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นู่นค่ะ วันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะ พอดีน้องก็หิวแล้วสายนะคะ หนูจะให้อาหารค่ะนี่คำแปงก็ วันนี้ก็ทำความสะอาดลูกสาวหลานะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ มาล้างทำความสะอาดเพื่อนค่ะ มีแต่ขับกับขับนะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ นี่จ้า อันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะ อันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกันนี่คำแปงก็ วันนี้ก็ทำความสะอาดลูกสาวหลานะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ มาล้างทำความสะอาดเพื่อนค่ะ มีแต่ขับกับขับนะคะ แต่นะคะ โอ้นู่นค่ะ ดอกมันสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะ อันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะ
วันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นู่นค่ะ วันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะ พอดีน้องก็หิวแล้วสายนะคะ หนูจะให้อาหารค่ะค่ะ นี่ น้องเขาออกดอกเยอะมากเลยค่ะ สวยงามจ้า ด้านนี้ก็แครสลียาออกดอกสีม่วง อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ นี่ น้องเขาออกดอกเยอะมากเลยค่ะ สวยงามจ้า ด้านนี้ก็แครสลียาออกดอกสีม่วง อันนี้เป็นสีม่วงท่องง่ายเนาะ นี่ถูกฝุ่นนะคะคำแปลงก็ไม่ค่อยมีเวลาล้างเนาะ วันนี้ก็เลยทำความสะอาดให้เพื่อนหน่อยเนาะ สวยๆงามๆเลยค่ะวันนี้
มาวันนี้แม่ให้อาหารสายใช่ไหมลูก
เอาละอ่ะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ นี่ค่ะ น้ำยาล้างกับง่ายๆแล้วค่ะ ล้างหน่อยเนาะนะคะคำแปงก็จะไปให้อาหารปลาค่ะ วันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเช่นเดิมนะคะ นี่ก็ล้างรถเนาะ เราก็จะจัดสวนต้นไม้ค่ะ ก็ขอบคุณสวยมากเลยค่ะ นี่จ้า อันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะ อันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกัน เวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะ อันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ฉีดล้างนะคะ แต่คันนี้ลูกสาวเล็ก
วันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นู่นค่ะ วันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะ พอดีน้องก็หิวแล้วสายนะคะ หนูจะให้อาหารค่ะ โอ้ต้นเห็นไหมคะ ขอให้ดูต้นเศรษฐีเงินหนาก่อนนะคะงามมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอนะคะคำแปงก็จะไปให้อาหารปลาค่ะวันนี้ก็ทำความสะอาดบ้านเช่นเดิมนะคะ นี่ก็ล้างรถเนาะ เราก็จะจัดสวนต้นไม้ค่ะก็ขอบคุณไม่ได้ล้าง ลูกสาวเนาะวันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอแม่ล้างให้เวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ฉีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็กเรียบร้อย นี่ค่ะพอล้างแล้วก็จะใหม่เอี่ยมประมาณนี้นะคะ
มาวันนี้แม่ให้อาหารสายใช่ไหมลูก เอาลูกอ่ะ วันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นี่ค่ะวันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะพอดีน้องเขาหิวแล้วสายนะคะหนูจะให้อาหารค่ะ
วันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นี่ค่ะวันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะพอดีน้องเขาหิวแล้วสายนะคะหนูจะให้อาหารค่ะ รอให้แห้งก่อนนะคะนานๆหนูจะล้างเนาะ นานคำเป็นจะล้างนะคะก็ไปปิดเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ฉีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็กอ่ะ โอ้ต้นเห็นไหมคะ ขอให้ดูต้นเศรษฐีเงินหนาก่อนนะคะงามมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอของง่ายเนาะ นี่ถูกฝุ่นนะคะคำแปลงก็ไม่ค่อยมีเวลาล้างเนาะ วันนี้ก็เลยทำความสะอาดให้เพื่อนหน่อยเนาะ สวยๆงามๆเลยค่ะวันนี้แล้วก็ใหม่เอี่ยมเลยจ้า วันนี้ทำความสะอาดล้างเพื่อนเนาะ อันนี้ไปไหนมาไหนเพื่อนคู่ใจค่ะ ไปง่ายแล้วก็ใหม่เอี่ยมเลยจ้า วันนี้ทำความสะอาดล้างเพื่อนเนาะ อันนี้ไปไหนมาไหนเพื่อนคู่ใจค่ะ ไปง่าย โอ้ต้นเห็นไหมคะ ขอให้ดูต้นเศรษฐีเงินหนาก่อนนะคะงามมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอสวยมากเลยค่ะนี่จ้าอันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะอันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะอันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกัน เรียบร้อยสวยงามค่ะ นี่ค่ะ น้ำยาล้างกับง่ายๆแล้วค่ะ ล้างหน่อยเนาะ ลูกสาวเล็กนี่ อ่า สายยางก็ได้ได้จ้านี่เป็นรอยอะไร คือสิบ่ไล่ดอกเนาะ
มาวันนี้แม่ให้อาหารสายใช่ไหมลูก เอาลูกอ่ะ
แล้วก็ใหม่เอี่ยมเลยจ้า มือทำความสะอาดล้างเพื่อนเนาะ อันนี้ไปไหนมาไหนเพื่อนคู่ใจค่ะ ไปง่าย โอ้ต้นเห็นไหมคะ ขอให้ดูต้นเศรษฐีเงินหนาก่อนนะคะงามมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอด้านนี้แต่ว่านี่นี่นี่บอกเป็นอย่างไรคะนี่ บ่ค่อยได้ล้างนะคะนี่คนพอล้างออกแล้วเพิ่นก็จะไหม้ประมาณนี้นะคะ สวยงามเรียบร้อยค่ะ นี่ น้องเขาออกดอกเยอะมากเลยค่ะสวยงามจ้าด้านนี้ก็แคสลียาออกดอกสีม่วงอันนี้เป็นสีม่วงค่ะ นี่ น้องเขาออกดอกเยอะมากเลยค่ะสวยงามจ้าด้านนี้ก็แคสลียาออกดอกสีม่วงอันนี้เป็นสีม่วง นี้สายเรายังไม่ได้ให้อาหารนะคะนุนอาหารหมดนะคะเดี๋ยวจะไปเอาอาหารให้น้องเขาค่ะเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ฉีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็กด้านนี้แต่ว่านี่นี่นี่บอกเป็นอย่างไรคะนี่ บ่ค่อยได้ล้างนะคะนี่ฝุ่นพอล้างออกแล้วเพิ่นก็จะไหม้ประมาณนี้นะคะ สวยงามเรียบร้อยน้ำกันค่ะ เรียบร้อยสวยงามค่ะ อันนี้ก็อยู่บ้านเช่นเดิมนะคะดูบ้านเช่นเดิมค่ะก่อนที่จะบอกเพื่อนๆลาเพื่อนๆนะคะก็จะให้ดูกล้วยไม้วันนี้กล้วยไม้ออกดอกไม่ได้ล้าง ลูกสาวเนาะวันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอแม่ล้างให้
ต้องแย่งกันลูกวันนี้มารอกินอาหารใช่ไหมลูกอ่าเด็กๆเด็กๆแม่นะคะ
นี่ค่ะวันนี้ก็กำลังร่าเริงนะคะพอดีน้องเขาหิวแล้วสายนะคะหนูจะให้อาหารค่ะไม่ได้ล้าง ลูกสาวเนาะวันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอแม่ล้างให้เลยค่ะ โอ้นู่นค่ะดอกคนสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะอันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะนะคะ โอ้นู่นค่ะดอกคนสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะอันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะด้านนี้แต่ว่านี่นี่นี่บอกเป็นอย่างไรคะนี่ บ่ค่อยได้ล้างนะคะนี่ฝุ่นพอล้างออกแล้วเพิ่นก็จะไหม้ประมาณนี้นะคะ สวยงามเรียบร้อยนะคะ โอ้นู่นค่ะดอกเพิ่นสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะอันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะออกสวยมากเลยค่ะนี่จ้าอันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะอันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะอันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกัน รอยแห้งก่อนนะคะนานๆมันจะล้างเนาะ นานทำเป็นจะล้างนะคะก็ไปปิด
ต้องแย่งกันลูก
เรียบร้อย นี่ค่ะพอล้างแล้วก็จะใหม่เอี่ยมประมาณนี้นะคะนะคะ โอ้นู่นค่ะดอกคนสวยงามมากค่ะ วันนี้หนูยังไม่ได้ให้อาหารน้องปลาเลยค่ะอันนี้อยู่สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ สวนที่บ้านค่ะเรียบร้อย นี่ค่ะพอล้างแล้วก็จะใหม่เอี่ยมประมาณนี้นะคะเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ขีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็กเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ขีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็ก ลูกสาวเล็กนี่ อ่า สายยางก็ได้ได้จ้านี่เป็นรอยอะไร คือสีว่าไล่ดอกเนาะ บอกสวยมากเลยค่ะนี่จ้าอันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะอันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะอันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกันสวยมากเลยค่ะนี่จ้าอันนี้สีม่วง ม่วงอมขาวนะคะอันนี้ขาวอมม่วง แล้วอันนี้ก็ขาวล้วนๆเลยนะคะอันนี้ก็ขาวอมม่วงเหมือนกันเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ขีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็กเวลาขับฝุ่นโดนฝุ่นแล้วก็ก็จะล้างคันนี้ก็ อีกสักหน่อยถึงจะล้างนะคะอันนี้ก็ล้างลูกสาวใหญ่ คันนี้ลูกสาวใหญ่แต่ต้องใช้ที่ขีดล้างนะคะแต่คันนี้ลูกสาวเล็ก ลูกสาวเล็กนี่ อ่า